ตัวนี้ได้มาสภาพสวยนะ สภาพที่หายากนะสภาพแบบนี้นะครับนะเป็น lever brake นะครับนะ ตัวนี้จะเป็นงานพวกงานสะสมนะครับงานวินเทจงานสะสมของค่าย Daiwa นะครับ Sportline นะครับ 1000 LB นะครับรหัส LB Lever Brake นะครับ น่าเก็บนะครับเอาไปวางตู้วางสะสมนะครับนะที่จะหาสภาพแบบ สมบูรณ์นะค่อนข้างสมบูรณ์เนี่ยหายากมากแล้วนะครับนะลองมาดูตัวนี้เลยนะครับนะนาที่จะเลือกประมูลนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาที่นานะครับจ่ายไปแน่นอนนะครับนะภายในก็ดูแลให้เรียบร้อยนะครับนะพร้อมเอาไปใช้งานไปวางไปเก็บไปสะสมได้นะสภาพสวยด้วยนะครับนะตัวนี้นะ Sportline นะครับ LB นะครับ 1000 LB นะครับหัวสกรูสวยนะครับนะหัวสกรูสวยไม่มีสนิมขึ้นนะครับหัวสกรูต่างๆนะครับเพจนะครับ หลักนะครับ ตัวรอกนะครับไปวางโชว์วางสะสมไปใช้งานก็ดีนะครับนะปลายเพจต่างๆนะครับคมชัดเจนสวยงามนะผมก็ว่าจะเอาไปเก็บสักหน่อยเหมือนกันเนี่ยนะตัวพวกรุ่นนี้นะ คลาสสิกดีนะครับนะครับนี่กระเดื่องพวกกระเดื่องต่างๆเนี่ยกระเดื่องเบรกนะจะเบรกพวกโรเตอร์นะถ้าเล่นเป็นเลเวอร์เบรกนะจะเป็นชุดโรเตอร์เบรกนี่เนี่ยแก๊กแก๊กเนี่ยครับหน้า นะครับคลาสสิกนะครับ <coughs> นะครับแขนสวยๆนะครับนี่ยังสวยๆนะเพจป้ายนะครับต่างๆนะครับแขนสวยนะครับ นะครับน็อบนะครับต่างๆนะครับย้ายฝั่งซ้ายขวาได้นะครับคลายสกรูเปลี่ยนฝั่งได้นะครับ นะตัวเลเวอร์เบรกนะครับนะสวยๆนะครับยังสวยๆอยู่นะครับสภาพยังดีสภาพค่อนข้าง ต้องบอกว่าค่อนข้างสมบูรณ์นะครับค่อนข้างยังสมบูรณ์อยู่เลยนะตัวนี้นะครับนะ เป็น Daiwa Japan นะครับ Japan นะครับ งานญี่ปุ่นนะครับ ค่อนข้างสมบูรณ์ดีนะครับนะตัวนี้ นะครับถือว่าสวยนะครับ นะครับ ขารอกก็ยังสวยอยู่เลยนะครับนะ ยังสวยอยู่นะครับ นะครับนี่ ครับเพจนะครับเพจสวยๆนะเพจโรเตอร์นะครับนะ สวยๆนะครับ เพจฝาปิดนะครับหัวสกรูนะครับตัวกว้าน roller นะครับ nut สกรูนะครับ สวยนะครับ ลูก spool โลหะนะครับ ลูก spool โลหะนะครับ spool ก็ยังสวยนะครับนี่ ตัวหนังสือนะครับต่างๆนะครับ Sportline นะครับ ลูก spool สวยนะครับ ไม่มีเอ็นปิดไม่มีเอ็นบังนะครับนะลูก spool ยังคงความสวยอยู่นะครับ เอาไปวางโชว์วางเก็บวางสะสมนะครับนี่ ฝาสวยๆนะครับป้ายรูปพระอาทิตย์นะครับพระอาทิตย์นะครับ roller สวยๆนะครับหมุนปกตินะครับ นี่นะครับ นะครับ รุ่นนี้ผมแกะนะครับแกะทำ นะครับลอกเข้ามาเนี่ยผมแกะทำเป็น บล็อกนะผมบล็อกเป็นเดินเงียบให้เรียบร้อยแล้วนะก็คือมันจะเดินไม่มีเสียงแล้วนะ คือบล็อกไว้บล็อกตัวก้านเสียงไว้นะครับถ้านานา อยากจะเอากลับคืนก็เอาแกะตรงชุดโรเตอร์นะเอาชุดโรเตอร์ออกจะมีแผ่น ไอตัวเสียงนะครับนะก็จะเอาแผ่น washer ออกแผ่นแหวนออกแค่ใบเดียวนะครับนะผมบล็อกไว้นะครับบล็อกไว้เพื่อให้มันเดินเงียบนะเพื่อเดินเงียบนะส่วนนานาที่อยากจะเป็นเดินคลาสสิกเหมือนเดิมก็แค่แกะเอาแผ่น washer ออกนะครับนะ แค่นั้นเองนะครับ นะเป็นเดินเงียบละนะครับเป็นเดินเงียบให้แล้วนะครับนะครับ อ่ะนะครับ เล่นเบรกหน้าได้เล่นเลเวอร์เบรกได้นะครับเบรกหน้าก็เล่น spin ทั่วไปนะครับเหมือน spin ทั่วไปนะครับ เป็นแกนธรรมดาปกตินะครับนะเบรกนะครับนะโอเคนะครับ หรือใครจะเล่นแบบสไตล์ ISO ก็จะเป็นเล่นแบบ ปลดล็อกหลังก็จะเดินหน้าถอยหลังแล้วก็จะสู้กับปลาด้วยแรงเบรกของกระเดื่องเลเวอร์นะครับเลเวอร์เบรกตรงนี้นะครับนะ ตัวชุดกระเดื่องเนี่ยมันก็จะทำงานเป็นเบรกนะครับเป็นเบรกด้านล่างนะครับเบรกด้านล่างของตัว <coughs> เนี่ยนะจะเป็นชุดโรเตอร์เบรกนะครับตัวนี้นะครับ จะเบรกตรงโรเตอร์นะครับโรเตอร์เขาจะมีจานเบรกของโรเตอร์นะจะเป็นจานพวกนี้นะครับใต้โรเตอร์ครับเป็นไว้แผ่นเบรกนะครับ กระเดื่องก็จะเป็นหน้าที่เบรกแบบนี้นะครับรุ่นนี้ ก็เรียบร้อยนะครับนะทำให้เรียบร้อยนะครับหมุนลื่นปกตินะครับนะใช้งานได้ปกติขนาดประมาณ BG 15นะครับ เดี๋ยวแย่ให้เรียบร้อยนะครับหน้ารอกตีกลับเตะกลับนะครับปกตินะครับ ล็อกหลัง นะครับล็อกหลังกดล็อกหลังได้ปกตินะครับเดินล็อกเดินหน้านะครับโอเคนะครับไว้เก็บไว้สะสมไว้ใช้งานก็ดีนะครับนะ สวย Sportline 1000 LB นะครับนะสภาพยังสวยๆน่าเก็บน่าสะสมน่าใช้งานอยู่เลยนะครับ Facebook Page นะครับรอกตกปลาญี่ปุ่นมือสองนะครับอมตะนครชลบุรีจากน้าพิชานะครับผมก็ค่อยดูค่อยชมพิจารณาจากคลิปวิดีโอแล้วกันนะครับ